สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้รายการรักโลกจะพามาย้อนรำลึกการจากไปของคุณสืบนาคเสถียรอดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะในวันที่ 1 กันยายน 2533 หลังการจากไปของคุณสืบนะคะก็ก่อให้เกิดกระแสการอนุรักษ์ป่ามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าค่ะที่ต่างก็อุทิศชีวิตของตัวเองในการที่จะปกป้องผืนป่าตามเจตนารมณ์ของคุณสืบนะคะ
การจากไปของสืบนาคเสถียรในช่วงเช้าของวันที่ 1 กันยาปี 2533 ได้ปลุกกระแสอนุรักษ์ให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง วันนี้คนกลุ่มหนึ่งได้อาสาออกมาปกป้องผืนป่า เพื่อแลกกับค่าตอบแทนที่อาจไม่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่พวกเขาต้องเผชิญ
สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยหน้าห้วยขา แข้ง สองมือเจ้าเคยฟันป่าอีกสองขาเจ้าย่างยำไป
สืบนาคะเสถียรคือแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ลัดเลาะสมทุมพุ่มไม
อุทิศชีวิตตัวเองในฐานะคนเฝ้าป่า
้
ทำหน้าที่ปกป้องป่ามรดกโลก
ตะเวนไพร ให้ความคุ้มครอง
พื้นที่กว่า 2 ล้านไร่แห่งนี้ให้รอดพ้นจากภัยคุกคามของขบวนการลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์
ดูแล สารทุกสารสา ป่ารก
ด้วยการออกลาดตระเวนผลัดเปลี่ยนกำลังกันโดยไม่มีวันหยุด
ท่านหัวหน้าสืบแกก็ตั้งชีวิตแกยังลงทุนชีวิตของตัวเองเลยเพื่อที่จะให้ป่าหรือสัตว์ป่าอยู่รอดได้ครับเพราะจุดนี้มันยังมีคนเข้ามาหาสัตว์ป่าและมาล่าสัตว์ป่ามีการตัดไม้เกิดขึ้นมีถางป่าก็มี จุดนี้จะมีตลอดเขาไม่เว้นวันอะไรเขาช่างเขามาหาตลอดเจ้าหน้าที่จะมัวเว้นวันหยุดอยู่ไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเดินไปเหมือนกันครับถึงปืนไม่มีก็ต้องทำถึงเสี่ยงก็ต้องทำเพราะจุดในเมื่อที่เราเลือกที่จะมาเป็นอยู่จุดนี้แล้วครับ
พี่สืบเองเนี่ยเป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตค่อนข้างเยอะมากนั้นทุกครั้งที่พี่สืบจะทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่างในยุคที่พี่สืบเป็นนักวิจัยพี่สืบก็จะทุ่มเท หลายคนอาจจะเห็นภาพข่าวตอนที่พี่สืบพยายามช่วยชีวิตสัตว์ป่าตอนที่เขื่อนเชี่ยวหลานเห็นว่าพี่สืบทุ่มเททั้งกายทั้งจิตวิญญาณที่จะสู้หลายครั้งเราเห็นน้ำตาจากพี่สืบหลังจากที่พบซากสัตว์ป่านั้นด้วยความจริงจังของพี่สืบเนี่ยไม่ว่าจะออกทำงานประชาสัมพันธ์ในการที่จะคุยกับเยาวชนคุยกับชุมชนคุยกับชาวบ้านทั่วไป ในขณะเดียวกันเวลาพูดถึงงานป้องกันแล้วเนี่ยพี่สืบจะกังวลมากทุกครั้งที่มีเรื่องของการตัดไม้มีการล่าสัตว์ป่า นั้นกรณีเหล่านี้เนี่ยทำให้มันมีผลต่อลงมาถึงกับตัวเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน นั้นไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะปฏิบัติงานในตำแหน่งไหนหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ยพี่สืบจะให้ความสำคัญและให้ความใกล้ชิดพี่สืบเป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้เป็นคนที่ อะไรล่ะเป็นเจ้าขุนมูลนายนั้นความใกล้ชิดระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องจึงมีความใกล้ชิดและพี่สืบก็มีความเป็นกันเอง คนที่นี่รู้ดีว่าทำไปเพื่อประโยชน์กับแผ่นดินกับประเทศชาติ ทุกคนที่นี่ทำงานด้วยหัวใจ แม้กระทั่งหลายคนบอกว่าถึงแม้พี่สืบจะเสียไปแล้ว แต่พี่สืบก็ยังเป็นแสงเทียนที่ส่องสว่างอยู่ตลอด ส่องสว่างให้คนของเรา คนในบ้านนี้ คนในครอบครัวนี้ยังคนทำงานอยู่ โดยที่มีพี่สืบก็เป็นกำลังใจหนึ่ง เป็นแสงเทียนที่เราเดินตาม โดยอย่างที่เราไม่ย่อท้อกับความยากลำบาก พวกเราเองเดินทางตามหลัง เราก็คงไม่อาจเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับหัวหน้าสืบ แต่ถ้าให้พี่สืบเป็นคนนำทาง เป็นแสงเทียนที่ให้เรารู้ว่าไม่ว่าจะมืดค่ำมืดที่ไหนก็ตาม เราก็ยังมีแสงเทียนอยู่ในใจของเราเสมอ
คุณสืบเนี่ยเคยมีลูกน้องโดนดักยิง สืบก็ออกมาตะโกนเลยว่าถ้าจะมีใครต้องตายอีกก็ขอให้เป็นกูดีกว่า ไม่ใช่ให้เป็นลูกน้องตาย เพราะว่า เดินออกไปลาดตระเวนรักษาป่าด้วยกันเนี่ยนะลูกน้องก็โดนพรานดักยิงโดนอะไรนะครับ แล้วก็ พี่สืบเนี่ยก็เป็นคนที่รักลูกน้องมากช่วงที่เงินเดือนลูกน้องไม่ออก 2-3 เดือนเนี่ยที่มันต้องตกเบิกเนี่ยพี่สืบก็ไปยืมเงินพ่อมาจ่ายเงินให้ลูกน้อง
การลักลอบตัดไม้และล่าสัตว์ในพื้นที่ป่าห้วยขาแข้งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าต้องปรับตัวและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดตลอดเวลา
อย่างน้อยก็กระชากไม่ต่ำกว่า3 ครั้งอย่างนี้ เผื่อลูกมันไม่ออกมาหลักๆก็มีเปลนอน ก็ผ้าชีทกันฝนของพวกนี้ต้องติดในกระเป๋าตลอดครับสารอย่างน้อยก็ค่อยมีแค่นี้สักมื้อหนึ่งก็ยังดีครับ ตามหลักก็แบกคนละประมาณ3 กิโลครับการลาดตระเวน เราไปแบบไหนเราเดินหรือว่าลงเรือแพ เดินเท้าเราก็จะมีขีดเป็นแต่ละขั้นตอนไป เราไปกันกี่คนแล้วก็ลงตามช่องที่เขากำหนดไว้ให้ทีนี้เรามี GPS ตัวนี้เข้ามาใช้ปั๊บเราไปมันก็จะมีมันจะฟ้องมันจะมีเส้นแท็กฟ้องครับ เส้นแท็กจะบันทึกได้อยู่ในตรงนี้ว่าเราไป ตามเส้นทาง แล้วก็เขาจะมาเทียบในแผนที่ว่าเราไปตรงไหนบ้าง เข้าแผนที่เขาไปตามดูตามโป่งจริงไหม ถ่ายรูปมาด้วย ก็เวลาเกิดการปะทะกันปั๊บเนี่ยเราอยากจะให้ชุดสนับสนุนเข้าไปช่วยเรา เราสามารถบอกค่าพิกัดเขาได้ ว่าเราอยู่ตำแหน่งเนี้ย เขาก็ไปหาเราได้ถูกที่ ทันเวลาด้วย
วิญญาณเจ้าจงรับรู้คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ่ยหลับให้สบาย
หลายครั้งที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการปะทะแต่นั่นก็ไม่ทำให้พวกเขารู้สึกย่อท้อและยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตใจที่มั่นคง แม้อาวุธที่ใช้จะมีเพียงแค่ปืน SK ลูกซอง 5 นัดที่เทียบไม่ได้กับอาวุธที่ทันสมัยของพรานป่าที่ใช้ล่าสัตว์ตามออเดอร์อย่างไรเฟิลหรืออาก้าเพื่อให้ได้ค่าตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อ
เขามาล่าทีนี้ก็แสดงตัวจับกลุ่มเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งเขาและเรา ของเราเป็นลูกซอง ของเขาก็ลูกซองเหมือนกันแต่ก็มีปืนยิงเร็วของเขาอยู่ เราก็ไม่สามารถที่จะ ต่อกรเขาได้มากเพราะว่าปืนของเราไม่ดี เรายิงเราก็ต้องถอยลงยิงเราก็ถอยยิงก็ต้องถอย ก็ตั้งหน้าตั้งตาสู้ไม่ได้เพราะว่า อาวุธเขาดีกว่าเรา
อย่างของพี่นี่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนแล้วก็
ต้นคอ ทางกรมเขาก็ให้ชดเชยอยู่ครับ
ไหนบ้าง
แล้วก็มี มูลที่เขาใหญ่ แล้วก็สมาคมรักสัตว์ป่าครับ
แล้วมันเพียงพอไหมคะ
มันก็ไม่ได้เพียงพอแล้วก็ ที่เราต้อง ขวัญกำลังใจเราเสียณวันนี้ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ครับ เพราะใจรัก เรารักทางนี้แล้วต้องทำในสิ่งที่เรารัก
ทั้งเยอะทั้งแยะคือความผูกพันครับอยู่กันมาก็ไปจะครึ่งคนแล้วผมความผูกพันมันอยู่อย่างนี้ใช่แล้ว เหมือนกับกลุ่มคนเขาเหลี่ยงมงอะไรที่เขาอยู่ในป่าเรื่อยๆครับไล่เขาผลักดันเขาดิเขาก็ไม่ออกเขาชินกับสถานการณ์ตรงนั้นแล้วเขาก็ต้องมาอยู่อย่างนั้นของเขานะผลักดันยังไงก็ไม่ไป ก็อยู่อย่างนั้นนะมันชิน ให้เขาเข้าไปในเมืองก็ไม่ไปนะ
คือเรื่องนี้จะพูดมันยากเพราะว่าคนที่ผูกพันกับป่าเนี่ยอย่างผม30 กว่าปีเนี่ยมันพูดยาก ไอ้ผมอยู่ในเมืองอาทิตย์เดียวผมก็แบบอึดอัด ใช่ไหมครับเพราะนั้นอย่างเขาเหมือนกันเขาผูกพันอยู่เรื่องเงินทองก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าถามว่า คือคนเรานี่เกิดมามีสองอย่างสามอย่างให้เลือกว่าที่เขาเรียนมาสูงๆเขาก็โอเคอาจจะเลือกงานโน่นนี่อย่างพวกผมนี่ผมถือว่าได้รับใช้ชาติเนี่ยเราไม่เป็นทหารไม่เป็นตำรวจแต่เราดูแลตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งของประเทศชาติเราก็ภูมิใจตรงนี้ไม่ได้คิดว่าจะร่ำรวยอะไรแต่ว่าเลี้ยงลูกเมียได้ก็พออยู่ได้ก็พอ
เดินออกไปก็ไปเจอรอยเท้า 6-7 คนครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ชุด พวกผมก็เดินแกะรอยไปเรื่อยแล้วก็ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองได้ยินเสียงปืน37นัดครับ แล้วก็พวกผมก็ นั่งปรึกษากันพักครับแล้วก็เดินตามลงไป เสียงปืนก็ยังดังต่อเนื่องครับ แล้ว ตามไปได้สักระยะหนึ่งเขาก็ย้อนกลับมาครับย้อนกลับมาทางเดิม แล้วพวกผมไปเห็นข้าง2ตัว พวกผมก็รออยู่นั่นพักหนึ่งแล้วก็เดินตามลงไปอีก สักพักเขาก็เดินสวนกันขึ้นมาครับช่วงปะทะกัน ก็จะกระจายครับ ผมจะอยู่3คนแล้วก็อีก2คนอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ปืนของพวกผมมันมีปัญหา ได้ยิงเข้าไปแค่ชุดเดียวครับแล้วก็ขัด แล้วผมมาหลบอยู่หลังต้นไม้ เขาพยายามที่จะ ดาหน้าเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ครับ แล้วผมก็นั่งพักแล้วก็ลุกออกไปคว้าปืนออกไปถ้าไม่ยิงสู้ผมก็ตาย ก็ไปยิงกันอีกพักหนึ่งแล้วก็ผมโดนลูกปืนนะครับ โดนลูกปืนแล้วล้มลงไป เขาก็ดาหน้ายิงขึ้นมาเรื่อยครับ ผมก็คว้าปืนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงลงไปอีกครับ ไม่ทราบว่าจะถูกเขาหรือเปล่าแต่ได้ยินเสียงพวกเขาว่าพวกเราล้มแล้วเขาก็ใส่ขึ้นมาอีกนัดอีกชุดใหญ่ๆครับ
วันนี้ค่าตอบแทนที่พวกเขาได้รับ หลายคนอาจมองว่าไม่คุ้มค่า เมื่อต้องแลกกับความเสี่ยง และสิ่งที่ต้องสูญเสียไป
ห้วยขาแข้งเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์มากไม่ว่าจะเป็นป่าไม้หรือสัตว์ป่าก็ตามมันจึงกลายเป็นพื้นที่เป้าหมายสำหรับคนที่ประสงค์จะเอาทรัพยากรเหล่านี้ไปเป็นของส่วนตัว ใครอยากได้เสือโคร่งถามว่าจะไปที่ไหน ใครอยากต้นไม้ดีๆจะไปที่ไหนใครอยากได้หัวกระทิงหัวแดงจะไปที่ไหน เขาก็ต้องมาที่ที่มันมีนั้นวันนี้ประเทศไทยมันมีสิ่งเหล่านี้สักกี่ที่กันเชียว ห้วยขาแข้งจึงกลายเป็นเป้าหมายของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีกับทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เพราะคนกลุ่มนั้นมีอาวุธที่ดีนะครับเราพบหลายๆครั้งใช้อาวุธที่ดีมี เทคโนโลยีที่ทันสมัยหลายครั้งเราเจอทั้งโทรศัพท์มือถือใช้มี GPS ใช้มีกล้องใช้มีปืนที่ดีกว่าเราเยอะมาก นั้น มันก็เป็นความแตกต่าง ระหว่างคนกระทำผิดกับเจ้าที่ของรัฐอย่างพวกเรา นั้นเมื่อความแตกต่างตรงนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสเสี่ยงก็สูงขึ้น
ค่าตอบแทนจำนวนไม่มากที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทั่วประเทศ ราว 20,000 คนได้รับ ตั้งแต่เดือนละ 7,500 บาทถึง 9,000 บาท ซึ่งอาจมีหลักประกันชีวิตจากภาครัฐ และมูลนิธิจากภาคเอกชนให้บ้าง แต่ก็เทียบไม่ได้กับภารกิจที่หนักหน่วง ซึ่งพวกเขาต้องแบกรับ
การทำงานในเรื่องของการดูแลผืนป่าเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถนะครับ กำหนดได้ว่าการกระทำผิดเนี่ยจะเกิดขึ้นเวลาใด เพราะฉะนั้นการทำงานของพวกเราเนี่ยมีทั้งไม่จำกัดเวลาครับตลอด 24 ชั่วโมงไม่รู้ว่าการกระทำผิดที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องระแวดระวังเสมอ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงแต่เงินจ้างทำงานกันอยู่ประมาณสัก 8 ชั่วโมง ซึ่งก็เป็นปัญหาของพวกเราแต่นั่นไม่ใช่ อุปสรรคในการทำงาน เพราะเจ้าหน้าที่เราก็ยังมีความมุ่งมั่นในการทำงานอยู่ต่อไปในการดูแลรักษาผืนป่า
วันนี้หลังความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ทำให้ผืนป่ามรดกโลก กลายเป็นบ้านของสัตว์หลายชนิดที่เพิ่มจำนวนขึ้น เช่นเสือโคร่ง หมาใน และกวาง เหมือนภาพที่เห็นอยู่นี้ วิถีแห่งสัตว์ป่ากลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
ค่าตอบแทนที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจะได้รับสวัสดิการในการยังชีพ กองทุนประกันความเสี่ยงช่วยให้พวกเขามีกำลังใจเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
อุทัยหน้าห้วยขาแข้ง
ทุกวันนี้นะคะประเทศไทยมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าประมาณ 20,000 กว่าคนทั่วประเทศค่ะได้รับค่าตอบแทนเดือนละ 7,500 ถึง 9,000 บาทด้วยกันซึ่งนอกจากจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพและเลี้ยงดูครอบครัวแล้วนะคะบางเดือนเนี่ยเงินเดือนยังออกไม่ตรงอีกด้วยค่ะเลยทำให้พวกเขานั้นต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้เพื่อการประทังชีวิตนะคะไปติดตามความยากลำบากของคนเฝ้าป่ากันต่อเลยค่ะ
เราก็ต้องทางบ้านนะครับ <chuckles>
ไม่งั้นก็หากู้ยืมของคนอื่น
เกิดใครเจ็บตายหรือแต่งงานมีปัญหาอะไรก็ต้อง1.5 ร้อยละ 3ก็ต้องเอาละ นี่คือพวกผม
วันนี้ประเทศไทยมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทั่วประเทศกว่า 24,090 คน ทั้งลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาเอกชน ที่มีค่าตอบแทนและสวัสดิการที่แตกต่างกัน
อัตราเงินเดือนที่พวกเราได้รับเจ้าหน้าที่ได้รับเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็หลายคนก็บอกว่าเท่ากับแรงงานขั้นต่ำโอเคเอาเท่าแรงงานขั้นต่ำแต่ในขณะเดียวกันเจ้าที่เหล่านี้เนี่ย ต้อง มีค่าใช้จ่าย ที่เขาต้องจ่ายเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสบียงอาหารเรื่องชุดเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆนั้นท่ามกลางเงินที่มีจำนวนจำกัดแต่ต้องจ่ายเองทั้งหมด มันจึงเกิดความ อะไรนะ ก็ ความสุขสบายมันไม่เกิดขึ้น เขาเองเนี่ยต้องใช้เงินส่วนตัวในการที่จะดูแลชีวิตตัวเองเพื่อทำงานเพื่อแผ่นดิน นั้นอัตราเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีมากมายผมบอกแล้วแต่ทุกคนอยู่ได้ด้วยจิตใจด้วยหัวใจที่จะทำงาน
ความช่วยเหลือจากองค์กรเอกชนในรูปแบบกองทุน เช่นกองทุนราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า มูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้ และกองทุนเพื่อผู้พิทักษ์ป่ามูลนิธิสืบนาคเสถียร ที่ได้มอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เสียชีวิต ในลักษณะทุนการศึกษา สวัสดิการที่เป็นหลักประกันขณะปฏิบัติหน้าที่ และประกันอุบัติเหตุให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแต่ก็ยังดูน้อยเกินไปที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนเหล่านี้ดีขึ้น หากเทียบกับความทุ่มเทเสียสละในการเฝ้าป่า
เราตั้งเป็นกองทุนเพื่อผู้พิทักษ์ป่าขึ้นมานะครับโดยมีนโยบายว่าช่วยเหลือคนที่เขาได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะฮะก็ให้ประมาณรายละ ก็ไม่ได้เยอะนะฮะก็ประมาณ 30,000 40,000 50,000 20,000 อะไรเงี้ยก็ให้ไปตามภาวะที่ส่วนใหญ่เราก็ให้ประมาณ 2-3 หมื่นบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็ตอนนี้ก็มีตั้งแต่ตั้งมา 20 กว่าปีนี้ก็ช่วยไปน่าจะเกือบสัก100 รายก็ช่วยเรื่อยๆปีละหลายคน ที่โดนยิงโดนบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างตอนนี้มูลที่เขาใหญ่เขาก็ช่วยอยู่เรื่องของการประกันชีวิตทั้งประเทศเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเหลือประกันสุขภาพอะไรแบบนี้ซึ่งก็ควรจะถ้าทำอะไรให้เขาได้เนี่ยน่าจะช่วยกันหาระบบที่มารองรับตัวนี้ทางสืบก็รับเรื่องของทุนการศึกษาลูก กับเรื่องของ ช่วยเหลือตอนบาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งมันไม่พอหรอก
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นับว่าได้รับการดูแลเรื่องระบบสวัสดิการจะดีกว่า พื้นที่คุ้มครองที่อื่นๆเพราะว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เองเนี่ยได้รับ ความช่วยเหลือจากมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในการดูแลปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าเองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ในส่วนของเมื่อบาดเจ็บและทุพพลภาพและเสียชีวิตแต่ถ้าในกรณีที่ปกติแล้วนะครับซึ่งไม่ได้บาดเจ็บและทุพพลภาพเสียชีวิตเนี่ยก็ยังได้รับในส่วนของการดูแลช่วยเหลือนะครับยังไม่เต็มกำลังความสามารถ ที่ผู้ปฏิบัติงานในการดูแลรักษาผืนป่าเนี่ยพึงจะได้นะครับณวันนี้นะครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในส่วนของการช่วยเหลือ
ในส่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ตั้งกองทุนสงเคราะห์ผู้ประสบภยันตรายในการปฏิบัติหน้าที่โดยมอบเงินช่วยเหลือในกรณีที่บาดเจ็บรายละ 10,000 บาท บาดเจ็บสาหัสรายละ 20,000 บาท ทุพพลภาพและเสียชีวิตรายละ 30,000 บาท
ที่สำคัญคือทั้งตัวกรมเองทั้งคนข้างนอกเนี่ยควรจะเห็นความสำคัญของเขา นะครับก็ถ้าช่วยเหลืออะไรกันได้เนี่ยผมคิดว่าช่วยกันอย่างสมมุติเรื่องของเสบียงอาหารในการลาดตระเวนเนี่ยเราทำไงให้เขา ไปเดินป่าแทนเราแล้วเขากินอิ่มเขามีความปลอดภัยในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บเรื่องหยูกยาอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือถ้าใครคิดเรื่องของระบบการประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุอะไรในระบบใหญ่ได้เนี่ยนะครับอย่างตอนนี้มูลที่เขาใหญ่เขาก็ช่วยอยู่เรื่องของการประกันชีวิตทั้งประเทศเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังเหลือประกันสุขภาพอะไรแบบนี้ซึ่งก็ควรจะถ้าทำอะไรให้เขาได้เนี่ยน่าจะช่วยกันหาระบบที่มารองรับตัวนี้ทางสืบก็รับเรื่องของทุนการศึกษาลูก กับเรื่องของ ช่วยเหลือตอนบาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งมันไม่พอหรอกถ้าใครตั้งกองทุนแบบนี้ขึ้นมาได้อีกสำหรับช่วยเหลือเขาในตอนมีชีวิตเนี่ยสำคัญ
เสียงปืนที่ดังลั่น
ตั้งแต่ปี 2551 ถึง 2557 มีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเสียชีวิตแล้ว 45 ราย บาดเจ็บ 21 ราย บาดเจ็บสาหัส 40 ราย และทุพพลภาพ 4 ราย
การมีสวัสดิการต้องมีเชิงรุก เชิงรุกก็ไม่ใช่รอให้เขาเสียชีวิตหรือบาดเจ็บแล้วเราไปช่วย เราต้องช่วยตอนที่เขา ยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นกองทุนของเราเมื่อได้รับบริจาคจากห้างร้านเอกชนหรือบริษัท ที่มี จิตสาธารณะที่จะมาช่วยด้านทรัพยากรธรรมชาติเข้ามาร่วม บริจาคถามว่าเงินกองทุนนี้เราไปไหนเราก็จะเอามา ฝึกฝนความเข้มแข็งระเบียบวินัย สมรรถนะทางร่างกายและอาวุธที่ทันสมัยจะเห็นได้หลายครั้งจากหลายกรณีที่เราปะทะไม่ได้ว่าที่ห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานีและอุ้มผางจังหวัดตากจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เราเนี่ย 1จำนวนน้อยกว่า 2อาวุธด้อยประสิทธิภาพกว่า จริงๆไม่ใช่สู้ไม่ได้นะฮะก็อายุบางคนก็ยัง50กว่าก็ยังเดินลาดตระเวนอยู่อาจจะต้องมีการจัดการในเรื่องว่าถ้าอายุมากอาจจะมารับ อยู่ที่เป็นงานบริการแล้วก็เสริมในเรื่องของเด็กหนุ่มเข้ามาทดแทนอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่เขาจะต้องได้สวัสดิการหลังตอนที่มีชีวิตอยู่ ด้วยนะครับ
กรมอุทยานมีแนวทางในการให้สวัสดิการเพิ่มเติมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเช่นการบรรจุให้เป็นพนักงานพิทักษ์ป่าการทำประกันชีวิตมอบเหรียญพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในกรณีที่รอดชีวิตจากการปะทะ รวมถึงจัดหาอาวุธที่ทันสมัยสำหรับเจ้าหน้าที่เพื่อทดแทนของเดิมที่มีอายุการใช้งานมายาวนานและบางส่วนใช้การไม่ได้
สวัสดิการอะไรต่างๆ ซึ่งวันนี้พิทักษ์ป่าเองเนี่ยก็ขาดแคลนทุกอย่าง เพราะว่า งบประมาณน้อย นะฮะงบประมาณที่รับจากรัฐบาลเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับพื้นที่ป่าที่กรมดูแลเนี่ยน้อยมาก รวมทั้งกำลังเจ้าที่แล้วก็เงินเดือนเนี่ยก็ยังน้อยอยู่กรมเนี่ยก็มีความพยายามที่จะจัดตั้งแล้วก็หางบประมาณมาเติมในส่วนนี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะได้รับการร่วมมือจากภาคส่วนอื่นด้วย ซึ่งวันนี้มีบางแห่งบางที่ที่เป็นมูลนิธิที่เขาได้ดำเนินการจัดหานะครับในเรื่องของเครื่องแบบในเรื่องของอาวุธ ยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะเครื่องมือนะครับแต่อาวุธเนี่ยคงซื้อให้ไม่ได้หรอกแต่ว่าเครื่องมือต่างๆเช่น GPS นะฮะหรือว่าเครื่องมือเสบียงในการลาดตระเวนเนี่ยทางมูลนิธิเป็นคนจัดให้
เราเจอปัญหาประสบปัญหามาก็คือเรื่องอาวุธในการออกตรวจปราบปราม นะครับวันนี้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับก็คือปืนลูกซอง5นัด นะครับแล้วก็มีอาวุธปืน SK นะครับที่ได้รับการสนับสนุนมาจากทางกองทัพบก นะครับในส่วนหนึ่ง ที่ใช้ปัจจุบันอยู่นี่ก็เก่าและชำรุดมากความมั่นใจนะครับและความเชื่อมั่นในส่วนของเจ้าหน้าที่เราผู้ออกลาดตระเวนเนี่ยนะครับก็ มีความต้องการที่อยากจะได้อาวุธปืนนะครับเพราะปัจจุบันนี้ ผู้ที่ลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ก็ตามนะครับหรือว่า ลักลอบตัดไม้ พยุงก็ตามใช้อาวุธนะครับอาวุธสงครามนะครับซึ่ง จัดหามาด้วยวิธีใดวิธีการใดก็ตาม วันนี้มาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เราในขณะที่เจ้าหน้าที่เรามีเพียงอาวุธปืนลูกซองนะครับก็เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานนะครับก็ตอนนี้รับทราบว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้ดำเนินการขออนุญาตนะครับจากทาง กองทัพนะในการซื้ออาวุธปืนเพื่อใช้ในการลาดตระเวนแล้วนะครับก็จะสามารถเยียวยาปัญหาในเบื้องต้นได้ในระดับหนึ่ง
ยิ่งช่วงปืน SK ไม่อยู่นะครับ จะมีแต่ลูกซอง2หน่วย3หน่วยใช้รวมกัน3กระบอก
ปืนเราเนี่ยด้อยกว่าเขาเยอะ แต่ด้วยใจครับสู้ ไว้ก่อน ถ้าจะถอยถอยก็ไม่ได้เจ้าหน้าที่ถอยคนที่เข้ามาล่าจริงเราก็จะกลัวเราได้ไง เราก็ประชันสู้ไปครับสู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้
สิ่งที่คนเฝ้าป่าต้องการไม่เพียงแค่สวัสดิการเมื่อได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่พวกเขายังถามถึงสวัสดิการขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นทุนในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ถ้าอย่างเราเสียชีวิตไปเงี้ยแล้วเราเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเขาจะได้อะไรครับ ถ้าเรายังอยู่เรายังหาได้มากกว่านี้
ครบรอบ 24 ปีการจากไปของสืบนาคะเสถียร แต่ชีวิตคนเฝ้าป่าดูจะไม่แตกต่างไปจากเดิม พวกเขายังคงแบกอาวุธเก่าๆ และเสี่ยงชีวิตสู้กับขบวนการลักลอบตัดไม้ วันแล้ววันเล่า
หลังจากที่ได้ติดตามชีวิตของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ามาแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าก็สามารถบริจาคเงินเข้ากองทุนสวัสดิการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ค่ะซึ่งกองทุนนี้นะคะก็จะไปช่วยในเรื่องของการทำประกันชีวิตแล้วก็ค่าเครื่องแบบของพวกเขาค่ะ สัปดาห์หน้ารายการรักโลกนะคะจะพาคุณผู้ชมมาร่วมกันทวงคืนอ่าวพัทยาค่ะในวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วดิฉันองค์กวรรณพักษ์และทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เช้าวันที่1 กันยาในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง ญาติมิตรล้วนน้ำตานองจากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ่ยหลับให้สบายเจ้าจากโลกไป มิไม่สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป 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 ไม่สูญเปล่า